สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอบรรยายแผนธุรกิจในวิดีโอที่สองครับ และผมสุรเชษฐ์เกษมสารทำหน้าที่ในการบรรยายเช่นเคยครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับแผนธุรกิจ Join&Coin ว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้มีเงื่อนไขในการจ่ายผลตอบแทนยังไง และโอกาสในการสร้างรายได้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนั้น เขาทำได้ยังไงนะครับ การเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจ จอยแอนด์คอย นะครับ เริ่มจากการสมัครสมาชิก สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ เป็นการสมัครสมาชิกครั้งเดียว ไม่มีการต่ออายุสมาชิกรายปี สิ่งที่ทุกคนจะได้รับหลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ คือสินค้าทดลองเป็นยาน้ำสมุนไพรหยงเหิง ขวดเล็กหนึ่งขวดมูลค่า เจ็ดร้อย บาทฟรีครับ คู่มือบวกแคตตาล็อก แล้วก็รหัสสมาชิกสำหรับซื้อสินค้าทุกสาขา แค่สมัครก็คุ้มแล้วจริงไหมครับ เพราะว่าเราสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ บาทจริงไหม แต่เราได้รับสินค้าทดลองมูลค่า เจ็ดร้อย บาทมาทดลองฟรีด้วย เห็นไหมครับ แค่สมัครก็คุ้มแล้ว หลังจากที่สมัครสมาชิกแล้วนะครับ รหัสของเราจะมีสถานะเป็น Member และ Member นี้นะครับจะสามารถรับรายได้แค่กำไรจากการขายปลีกนะครับ ก็คือเงินส่วนต่างจากการนำสินค้าออกไปขายนั่นเอง แต่จะยังไม่สามารถรับรายได้ตามแผนธุรกิจครับ จนกว่ารหัสของเราจะเปลี่ยนสถานะจาก Member เป็น จี ดี ครับ การทำคุณสมบัติให้เป็น จี ดี นะครับ สามารถทำได้โดยการสะสมคะแนนหรือ พี วี ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี ครับ โดยไม่มีระยะเวลาจำกัดในการทำคุณสมบัติ คะแนนหรือ พี วี มาจากการซื้อสินค้า ในสินค้าทุกตัวนะครับ จะมี พี วี กำกับอยู่ โดยทุกครั้งที่มีการซื้อสินค้าคะแนนจะถูกบันทึกและเก็บสะสม จนกว่าจะครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี เมื่อสะสมจนครบแล้วนะครับ สถานะของรหัสของเราจะเปลี่ยนจาก Member เป็น จี ดี และหลังจากที่เป็น จี ดี แล้วนะครับ เราก็จะสามารถรับรายได้ตามแผนธุรกิจดังนี้ครับ ธุรกิจ Join&Coin ใช้แผนธุรกิจแบบ Binary จับคู่จ่าย จะมีลักษณะของการแบ่งสายงานออกเป็นสองฝั่งครับ คือฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวา เพื่อที่จะเอาคะแนนของทั้งสองฝั่งนี้นะครับ มาคำนวณแล้วจ่ายเป็นโบนัสให้กับสมาชิก โดยมีเงื่อนไขดังนี้ครับ ตัวเราที่ทำคุณสมบัติเป็น จี ดี แล้วนะครับ ใช้สินค้าแล้วดีนะครับ แล้วก็ออกไปแนะนำต่อหรือว่าออกไปแนะนำโอกาสทางธุรกิจให้กับนาย A และก็นาย B นะครับ และทั้งสองคนนี้ก็เห็นโอกาสทางธุรกิจ จอยแอนด์คอย แล้วก็สมัครสมาชิก สี่ร้อยห้าสิบ บาท และบริโภคสินค้าทำคุณสมบัติตนเองจนกลายเป็น จี ดี เหมือนกับเราในตอนต้นนะครับ บริษัทนับได้ซ้ายหนึ่งหน่วย ขวาอีกหนึ่งหน่วย จับคู่ได้หนึ่งคู่ บริษัทจ่ายโบนัสให้เรา หนึ่งพัน บาท นับไปอีกสามวันครับ เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีให้เราอัตโนมัติ แต่ความสนใจในธุรกิจนี้มันยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะบริษัทบอกว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายใต้สายงานของเรา หรือภายใต้องค์กรเครือข่ายของเรา ก็ถือว่าเป็นผลงานของเราด้วยเช่นกัน นะครับ เมื่อนาย A กับนาย B นะครับใช้สินค้าดี หรือเขาเห็นโอกาสทางธุรกิจนะครับ แล้วก็ออกไปแนะนำธุรกิจให้กับนายหนึ่ง สอง สาม และสี่ นะครับ และทั้งสี่คนนี้ก็เห็นโอกาสเหมือนกัน และสมัครสมาชิกแล้วก็บริโภคสินค้าทำคุณสมบัติตนเองจนกลายเป็น จี ดี นาย A กับนาย B นะครับนับได้ซ้ายหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วย บริษัทจับคู่ได้หนึ่งคู่ นาย A กับนาย B รับไปก่อนคนละ หนึ่งพัน บาทครับ ส่วนเรานะครับอย่างที่ผมได้บอกว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายใต้สายงานของเรา ก็ถือว่าเป็นผลงานของเราด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองก็มีซ้ายสองหน่วย ขวาอีกสองหน่วย บริษัทจับคู่ได้สองคู่ จ่ายเงินให้เรา สองพัน บาทครับ นี่แหละครับคือข้อดีและความน่าสนใจของธุรกิจนี้ เราอาจจะไม่รู้จักในหนึ่งในสองในสามในสี่นะครับ แต่ถ้าเขาเห็นโอกาสทางธุรกิจแล้วออกไปขยายธุรกิจของเขาต่อ หรือออกไปขยายเครือข่ายผู้บริโภคของเขาเอง และทุกคนก็เห็นโอกาสทำคุณสมบัติจนเป็น จี ดี กันทั้งหมด นั่นก็ถือว่าเป็นผลงานของเราด้วยเช่นกัน ซ้ายอีกสี่หน่วยขวาอีกสี่หน่วยจับคู่ได้สี่คู่ บริษัทจ่ายโบนัสให้เราอีก สี่พัน บาทครับ นี่แหละครับคือความน่าสนใจของธุรกิจนี้ คือพลังของเครือข่ายผู้บริโภค และนี่แหละครับคือข้อดีของการได้เป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภค มนุษย์เรานะครับเมื่อได้รับสิ่งดีๆ ได้ใช้ของดีๆนะครับ มักจะเกิดการแนะนำบอกต่อ เพราะมันกลายเป็นธรรมชาติของมนุษย์ไปแล้ว ลองนึกถึง Facebook สิครับ ถ้ามันไม่มีปุ่มไลค์ปุ่มแชร์เนี่ยมันจะดังได้ขนาดนี้ไหมครับ ลองนึกถึงข่าวสารต่างๆในโลกโซเชียลสิครับ ไม่ทันข้ามคืนก็กลายเป็นข่าวดัง เพราะมีคนแชร์กันมากมาย จริงไหมครับ เคยสงสัยกันไหมล่ะครับ ว่ารายได้มหาศาลของ Facebook เนี่ยมันมาจากไหน ทั้งๆที่เขาเปิดให้เราได้ใช้งานกันฟรีๆ นั่นเป็นเพราะเขาเป็นเจ้าของเครือข่ายยังไงล่ะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดคนที่เราแนะนำมาหรือคนที่อยู่ภายใต้สายงานของเรา เขายังไม่เป็น จี ดี ล่ะครับ หรือว่าเขาอาจจะเป็นแค่ผู้บริโภคเฉยๆ แล้วเราจะมีรายได้ไหมครับ คำตอบคือมีครับ เพราะธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจผิดกฎหมาย ไม่ใช่ธุรกิจแชร์ลูกโซ่ที่คอยแต่จะกินหัวคิว แต่รายได้จากธุรกิจ Join Coin มาจากการบริโภคสินค้าครับ เมื่อสักครู่ผมอธิบายไปว่าซ้ายหนึ่งหน่วยขวาอีกหนึ่งหน่วยจับคู่ได้หนึ่งคู่ เรารับ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ แต่หนึ่งหน่วยในที่นี้นะครับไม่ได้หมายถึง จี ดี นะครับ แต่หนึ่งหน่วยเท่ากับคะแนน พี วี ที่เกิดจากการบริโภคสินค้าของคนภายใต้สายงานของเราครับ ยกตัวอย่างเช่น เราแนะนำคนหกคน ซ้ายสามคน ขวาอีกสามคน และก็ไม่มีใครเป็น จี ดี เลยสักคนนะครับ แต่พวกเขานี่ก็ยังซื้อสินค้ากันปกตินะ และเมื่อรวมคะแนน พี วี แล้วก็เท่ากับ สามพันสี่ร้อย คะแนน ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา บริษัทจับคู่ได้หนึ่งคู่ครับ เรารับ หนึ่งพัน บาทครับ เห็นไหมครับว่ารายได้ไม่ได้มาจากการแนะนำคน แต่มาจากการบริโภคสินค้าทั้งองค์กร ในระยะเวลาช่วงแรกนะครับ ปริมาณมันอาจจะยังน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเครือข่ายของเรามันขยายตัวออกไป และเติบโตออกไปมากขึ้น ปริมาณการบริโภคสินค้ามันก็มหาศาลจริงไหมครับ ลองนึกถึงการเติมเงินมือถือสิครับ สมมุติว่าทุกคนเติมแค่คนละห้าสิบบาทนะ มันอาจจะดูแค่นิดเดียวนะครับ จริงไหมแค่ห้าสิบบาทเอง แต่มันมีคนเติมทั้งประเทศนะครับ ลองนึกดูสิว่าเจ้าของเขาจะรวยแค่ไหน นี่แหละครับพลังของเครือข่าย ในช่วงแรกที่ธุรกิจเรายังไม่เติบโตนะครับ รายได้เราอาจจะยังน้อย แต่ถ้าเกิดว่าธุรกิจของเราเครือข่ายของเรามันขยายออกไปได้มากเนี่ย คุณก็ลองจินตนาการถึงรายได้ที่จะตามมากันดูนะครับ ย้อนกลับมาที่แผนธุรกิจนะครับ บางคนอาจจะยังสงสัยว่า หนึ่ง หน่วยเท่ากับคะแนน สามพันสี่ร้อย พี วี แล้วคะแนนที่เหลือ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี มันหายไปไหน เพราะในตอนแรกนะครับ ผมได้บอกไปว่า นาย A และนาย B ทำคุณสมบัติเป็น จี ดี จับคู่ได้หนึ่งคู่ เรารับ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ แต่มันถูกนำเอาไปคำนวณในอีกแผนธุรกิจหนึ่ง คือ Join&Coin เนี่ยมีแผนธุรกิจอยู่สองแผนที่มาซ้อนกันอยู่ คือแผนรายวัน Balance Team และแผนรายเดือน Twin Network แผนรายวันนะครับ ก็คือแผนที่ผมอธิบายมาเมื่อสักครู่ หนึ่งรหัสนะครับ จะสามารถมีรายได้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่ง คู่ถึง สิบห้า คู่ต่อวันต่อ หนึ่ง ศูนย์ธุรกิจ ส่วนแผนรายเดือนนะครับ คิดจาก สองเปอร์เซ็นต์ จากการซื้อสินค้า สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี แรกของคนที่อยู่ใต้สายงานของเราลึกลงไป สามสิบ ชั้นครับ ดีไหมครับ เราทำแผนรายวัน แล้วรับรายได้จากแผนรายเดือนด้วย ส่วนแผนรายเดือนนะครับ จริงๆแล้วมันยังไม่หมดนะครับ แต่ผมจะไม่พูดในวิดีโอนี้แล้วกัน กลัวเพื่อนๆจะสับสนเอานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตำแหน่งทางธุรกิจกันบ้างนะครับ Join&Coin มีด้วยกันอยู่ สาม ตำแหน่ง ก็คือ Manager Director แล้วก็ President และแต่ละตำแหน่งก็จะมีค่าบริหารรายเดือน โบนัสรายไตรมาส และโบนัสรายปี ส่วนเงื่อนไขในการขึ้นตำแหน่งนะครับ และผลประโยชน์ในการขึ้นตำแหน่งผมขออุบไปก่อนแล้วกัน ถ้าจะให้ผมเอามาอธิบายจนหมดเนี่ย รับรองว่ามีการงงกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไว้มีโอกาสผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะครับ โอเคนะครับในส่วนของแผนรายได้ของธุรกิจ จอยแอนด์คอย ก็จะประมาณนี้ นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เห็นโอกาสก็สามารถติดต่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ ก่อนจากกันในวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ารายได้จากแผนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นแผนรายวันหรือแผนรายเดือนนะครับทั้งหมดเป็นแค่หนึ่งศูนย์ธุรกิจเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะ เพราะ Join&Coin เนี่ยเขาสามารถให้เราเปิดศูนย์ธุรกิจได้ถึงสิบห้าศูนย์ธุรกิจ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ว่า Join&Coin เขาจ่ายเงินให้คุณได้มากแค่ไหน นะครับก็กลับไปดูแผนธุรกิจซ้ำอีกรอบแล้วก็คูณสิบห้าเข้าไป แล้วคุณจะรู้ว่าธุรกิจนี้จ่ายให้คุณได้มากจริงๆอย่าพลาดที่จะคอยติดตามวิดีโอจากผมถ้าคุณอยากรู้จักโลกของธุรกิจนี้ให้มากขึ้น แล้วผมจะแบ่งปันแต่สิ่งดีๆให้กับคุณครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมสุรเชษฐ์ เกษมสาร สวัสดีครับ